ก็ให้หมู่เลือกคือเก่า
กินส้มบักม่วงพี่น้อง
สอง สาม
เด้อ
เจ็ดหวีเนาะ
ทางนั้นเพิ่นก็ขายก่าย นั่นทางนั้นขายก่าย
140
กล้วยดิบ เฮ็ดข้าวต้ม ทอดดิบ
เอาอันนั้นที่เอา
เบิ่งซิม
เราจัก
สิบ่ห่อดอกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอาไปลอย เอามาให้ข่อย เอาเหล้ากักหนึ่งกับยาสูบมาหนึ่ง เออ พอดี
บ่บ่มนะ เอาไว้กินนั่นซื่อๆ
บ่ได้กินจักเทื่อก็แต่มาคือเข็ดแข้วแท้เด้
บักฮอยปังนั่นแหละ มีอะไร บักฮอยปังสด มีผู้อยากได้บ่ จะไปวะ
เป็นจังได๋นาย
ได้หอยปังนั่น
แซ่บแฮง
เอามาสดโลดยังวะ เอามาดิบโลดยังวะ
แม่เอาแข้วใส่กันบ่ได้เลย
ซับแม่ป้าบักสีดา
ซับติล่ะ อีนาย ซับแม่ล่ะ บ่จ้ำแจ่วน่ะ บักสีดาน่ะ สีดาบ่ต้องจ้ำแจ่วเด้อ ซับแม่น่ะเตียน ซับสีดาน่ะ
ครับ ซับลูกๆ ครับ
บ่ล้างบ่หาง
ห่วย เอา เพิ่นจ่ายแล้วบาดนี้ต้องเอาให้เพิ่นพี่ ผู้ใดก่อน
จ่ายให้น้อง
เออ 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 เพิ่นจ่ายข่อยแล้ว
หวานมาลูก
หวานอยู่ครับ
เบิดมื้อว่าแม่นสิแล้วบ่แล้ว บ่แล้ว บ่ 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 ห้อยบ่คือปิดเลย
ห้อยละหลายโลด
เสียบจุบ เสียบจุบจุบ เอามาเอาแม่เนี่ย
เสียบเอา เสียบเอา
โอ้ย ง่วงนอนกินส้มต่อ ส้มบักม่วงก็กินคำเดียวคำเดียวคักแน่อีหลีนี่ เข็ดแข้วแฮง ไปบ่รอด บ่ได้กินจักเทื่อก็ซะมาคือบ่อันนั้นแท้เด้
อ่ะ คนเรื่อยๆ มันจังแซ่บ
เออ คนเรื่อยๆ มันจังแซ่บ
สีดา
ขอบคุณค่ะ
มือบ่ล้าง
มือบ่ล้างกินโลด